ห้ามขยับครับ
โอเคครับ
อ้าวลืมห้ามขยับ เสียเวลาประมาณห้าวิแต่เราโอเคเพราะว่าเราคิดไว้แล้วว่าเราจะไม่เปลี่ยนท่าโพส
ดี ดี
ดารันก็ดีเหมือนกันนะคะการโชว์ modern twist movement แล้วก็มีการบิดแล้วก็เล่นกับผมนะ
สวย อันนี้สวย
สามสิบวิครับ
แต่ว่าติดนิดนึงว่า มายืนอยู่ข้างหน้าบันได
ดีสองหนึ่งไปดีค่ะเก่งมากนะคะ
อาติล่าหยิบเงินขึ้นมาตอนแรกหนูคิดว่าจะโปรยเปล่าเขาก็ทำเป็นเหมือนดูเงินว่าเหมือนพอใจกับเงินอะแล้วการกระโดดของเขามันนุ่มมาก
อติล่าเปลี่ยนไปอติล่าไม่ได้เป็นหินในวันนี้
ท่าขาเมื่อกี้เป็นกังฟูพี่ กังฟูกังฟู
สามสองหนึ่งดี ดีค่ะเก่งมากเลย สามสองหนึ่งไป
อาติล่าก็ดีนะหนูชอบคือทำออกมาให้รู้สึกว่าโจทย์เนี้ยมันไม่ยากสำหรับเขาอะ
อติล่าการโพสท่ามีหลากหลาย เปลี่ยนท่าไปมาแล้วก็ใช้เงินได้ดีด้วย
มันก็ไม่ยากแต่มันก็ไม่ง่าย แต่ก็ดีใจที่ทำออกมาดีครับ
เอาล่ะครับ ใครทำผลงานได้ดีที่สุดครับ
ก็คือจะเป็นคุณอาติล่า
ดีใจด้วยครับอาติล่า
อ่าเดินมามั่นใจมันหน้ามันผม มันหน้ามันผม
ไปถึงเราก็จะข้ามถนนเจอลมเป่ามาเลยจ้ะไม่กลัวมาเชิดใส่ลมสุดฤทธิ์
แทรกคนเข้าไป
เราเจอฝูงชนต่อเม็ดที่สอง
เร็วหน่อยมีสับขานิดนึง
แต่ระหว่างที่มีดนตรีก็คือมีคนมาแบบขั้นทุกอย่างเราก็ต้องหลบ คือมันต้องมีสติในการมองมากอะ
อ่าเตรียมนะช็อตต่อไปคือโทรศัพท์
ฮัลโหลสวัสดีค่ะใกล้ถึงแล้วค่ะ
แล้วโทรศัพท์เสร็จก็ต้องไปเจอผู้ชายต่อเจอผู้ชายก็ต้องเล่นกับผู้ชายต่อพอเล่นกับผู้ชายเสร็จก็ต้องสะบัดผมแล้วก็หันมาพูด tagline
จะกี่ดราม่าผมก็ไม่ดีด้วยเทรสเม่
ไม่แย่นะ ดีนะ
สกายมาเห็นเลยเห็นเลย
จะกี่ดราม่า
ผมก็ไม่ดีดด้วยเทรสเม่
ดูเหนื่อยนะลูก
สกายดีกว่านี่จังหวะไม่ดี
วันนี้เทีย drop จริงๆค่ะเหมือนเทียแบบไม่มาเลยเทียเขาแบบน้อยมากเลยเนี่ย
อ่าเดินแทรกคนอันนี้ดูปัดเดี่ยวดูเร็วขึ้นได้เออ โอ๊ย
อ้าวอ้าว
สตาร์ทมาดีมากผ้าพันคอหลุดไม่เป็นไรเล่นให้จบเล่นให้จบเล่นให้จบถือว่าได้ทดลอง นั่นจบเลยปล่อยหลุดไม่ได้เพราะว่านั่นคือของพี่หมูอาซาว่าที่เขาต้อง present
แค่พลาดนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ทำให้ take พัง
เทียเนี่ยริต้ารู้สึกว่าเขาไม่มาตั้งแต่ตอนซ้อมเขาไม่มาหน้าฉากเขาไม่มาหน้าเซต
มันมันดูยากกว่าที่คิดเพราะว่าเราต้องมีสติมาก คือแบบมันมีหลาย ๆ อย่างที่เราต้องทำ
เทียเทียไม่ได้สัก take เลยนะ หนูจะยอมเอาใหม่ไหมเพราะพี่เหลือ take เดียว
ได้ค่ะ I'll do it for sure I promise
Promise me.
I promise you.
This is the last one.
This is it.
Okay. เหมือนลิต้ากำลังพนันกับสิ่งที่ลิต้าไม่แน่ใจอยู่ ในขณะที่คนที่ลิต้าแน่ใจคือสกาย แต่ว่าเราก็ต้องให้โอกาสเขา ในความรู้สึกลิต้าตอนนั้นน่ะทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่าสกายดีกว่า แต่เราก็รู้สึกว่าเราต้อง trust เขาอะ
จะกี่ดราม่าผมก็ไม่ดีดด้วย TRESemmé
เทียเหมือนแบบโดนกด fast forward
เทียน่าจะทำได้ดีกว่านี้ ทีมบีริต้าเป็นทีมที่มีคนน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นจะได้เปรียบนะคะในเรื่องของเวลา
วันนี้เนี่ยตั้งแต่เริ่มแล้ว เขากังวลเขานอยเขาไม่มั่นใจพอริต้าคุยกับเขา เขาบอกเดี๋ยวมาพี่เดี๋ยวหน้าเซตมา I promise เดี๋ยวหน้าเซตมา แต่มันก็ไม่มา จีน่าเนี่ยมีความ over acting มาก แล้วก็กระเป๋าก็ไม่เด่น ผมก็ไม่เด่น แต่มาเด่นที่กาแฟ
กี่ดราม่าผมก็ไม่ดีด้วย TRESemmé เออผมหนูแบบมาอย่างนี้เลยค่ะ แล้วหนูก็พูดแต่คือเราก็ต้องพูดอะ
ดีค่ะ ไม่ต้องรีบช้าๆ จีน่า
บางคนอาจจะมองว่าเขาเยอะไป แต่หนูว่าด้วยการที่เราถ่าย outdoor มันก็ต้องแบบ movement เยอะอยู่แล้ว
energy ของหนูเยอะไง พอพอลดลงอ่ะหนูก็รู้สึกว่าบางอันอ่ะตรงบางจุดอ่ะหนู drop ไป จะกี่ดราม่าผมก็ไม่ดีด้วย TRESemmé
จีน่าทำมาโอเคนะ เลขาแบบที่แบบมีความมั่นใจสนุกสนานไปกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
คือที่สำคัญที่สุดวันนี้ทุกคนแบบสนุกมาก คริสสามารถแกะน้องเขาออกมาได้ แล้วทำในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคุยกันได้ดี
ผมไม่ยุ่ง ปิมดูธรรมชาติ และปิมนะเป็นคนที่พลอยให้การบ้านอะไรไป ปิมทุกเม็ดเก็บหมด
จะกี่ดราม่าผมก็ไม่ดีดด้วย TRESemmé
คืออะไรมัน TRESemmé ใช้ glitter ด้วยเหรอ งงมาก
จริง ๆ น่ารักดีสำหรับเรานะ แต่ว่าพอเราเห็นครั้งแรกเราเป็นเฮ้ย เดี๋ยวติดผม แต่ไม่ติดโชคดี
พยายามหาจังหวะโปรยอยู่ว่าจังหวะไหนจะโปรยมันก็มันก็สร้างแบบอะไรที่มันจะดูแตกต่างได้
คิดว่าทำออกมาคือเต็มที่สำหรับฟ้าที่สุดแล้ว
อ่าหลบแล้วพูดเลย
จะกี่ดราม่าก็ไม่มีผมดีดด้วย TRESemmé
ผิดค่ะผิดผิด
จะกี่ดราม่าก็ไม่มีผมดีด
Cut ค่ะ cut ผิดค่ะ ผมก็ไม่ดีดไปค่ะ
มาพลาดตรงพูด tagline ผิดก็เลยรู้สึก แย่ๆนิดนึงค่ะ
ไม่สนละ เอาไม้ออกไป พลอยเริ่มแบบ เครียดกับสิ่งที่แบบเห็นทั้งฟ้า ทั้งไมค์ก็หลุดอะไรก็ไม่รู้มันวุ่นวายมันเริ่มแบบแค่รู้สึกว่าเดี๋ยวเรื่องนี้ตอนหลังอะต้องเคลียร์
เราเห็นหน้าพี่พลอยตอนแบบเสร็จแล้วแล้วพี่พลอยเดินมาพูดอะไรเงี้ยเราเออเรารู้แหละว่าพวกเราแบบทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่พี่พลอยแบบคิดไว้อะไรเงี้ย
ลืม dialogue ได้ยังไง พี่บอกแล้วไง inner คืออะไรลูก
หนูชอบไปติดกับตอนซีซั่นสามจากการคิด
มันไม่เกี่ยวกับซีซั่นสามนี่ซีซั่นสี่แล้ว ฟ้าบอกว่าฟ้าไปคิดถึงเรื่องตอนซีซั่นสาม ไม่เกี่ยวนี่ไม่ใช่คำแก้ตัว นี่มันคือซีซั่นสี่
เรารู้ว่าเราก็พลาดอันหลังไปก็ขอให้เพื่อนๆอีกสามคนไม่ใครก็ใครช่วยชนะที่เถอะ
ทีมไหนทำผลงานได้ดีที่สุดในแคมเปญนี้ครับ
คนที่ชนะนะคะคือสกายทีมบีริต้าค่ะ
ดีใจด้วยนะครับทีมบีริต้าชนะแคมเปญนี้ครับ
เขาต้องแก้แค้นพลอยแน่ บีบอกว่าเขาไม่ทำ อ่ะแต่ลิต้าไม่ได้รับปากนี่ว่าลิต้าจะไม่ทำ
บีกับลิต้าคือคนละคนกันลิต้ามีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้หรือเลือกไม่ใช้ก็ได้
ก็เดี๋ยวดู ว่าเขานางฟ้าจริงหรือเปล่า
ลิต้ามาเป็น mentor ไม่ได้มาเป็นนางฟ้าไม่ได้มาเป็นนางเอกมาเป็น mentor ไหน mentor ของน้องให้สคริปต์อะไรน้องท่องให้พี่ฟังสิ
ค่ะเมื่อวาน หนูยอมรับว่าหนูทำพลาดค่ะ แล้ววันนี้ที่หนูเข้ามาในห้องนี้ หนู อยากจะมาขอโอกาสจากพี่ริต้าค่ะ สิ่งที่หนู ตั้งเป้าหมายไว้คือหนูอยากไปเดิน Final Walk และหนูอยากขอโอกาสนั้น เพราะมันสำคัญกับชีวิตหนูมากจริงๆค่ะ
หนูอยาก ไปเดิน Final Walk สักครั้งหนึ่งในชีวิต
หนูรู้ใช่ไหม ว่าพี่มีสิทธิ์ตัดได้สองคน แล้ว mentor ของน้องก็พูดเองว่าถ้าเป็นเขา เขาก็จะใช้สิทธิ์เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เชิญค่ะ เดี๋ยว รอนี่ ใจหนึ่งก็แค้นมาก ตั้งใจเลยว่าวันนี้ อยากจะมาแก้แค้นให้บี เรารู้สึกว่าเขา เล่นเกมไม่แฟร์กับเราเลย ทั้งสองทีม ตั้งใจทุบเรา พี่ตั้งใจมารายการ The Face เพื่อมาเป็น mentor แต่ดูเหมือนกับว่า mentor ของน้องเขามาหา All Star หรือมาหาซีนให้กับตัวเองกันแน่ วันนี้ ถ้าพี่เลือกใช้สิทธิ์ตัดน้องทั้งสองคน พี่คิดว่ามันเป็นการแก้แค้นที่ไม่สร้างสรรค์ วันนี้ไม่มีใครออก
ขอบคุณค่ะ
สัญญากับพี่กลับไปแข่งครั้งนี้ทำให้มันดีที่สุด สุดความสามารถของคนคนหนึ่งจะทำได้
ค่ะสัญญาค่ะ
การแก้แค้นมันมีหลายรูปแบบ มันไม่ได้จำเป็นต้องตัดเขาออกเพื่อแก้แค้น ให้เขามี มันก็เป็นการแก้แค้นได้เหมือนกัน
พลอยไม่แปลกใจเลย เอาจริงๆนะ พอจะเสียฟ้าหรือไม่เสียฟ้า มันก็ไม่แตกต่างอะไร
วันนี้เขาชนะเขาตัดสินใจอะไรก็ได้ จะตัดเด็กออกสองคนคริสก็ไม่เซอร์ไพรส์แล้วคริสก็เข้าใจทุกอย่าง ไปค่ะเด็กๆกลับห้อง
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว
กลับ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 
บาย
งงคือทุกคนลุกหนีไปหมดทั้งทั้งที่มันยังไม่จบยังไม่เคลียร์อะไรเลยอะ
เด็กอย่าพึ่ง
น้องๆ ถ้าน้องอยู่ทีมพี่กลับมาเดี๋ยวนี้ค่ะ
หนูก็แบบเอาไงเอาไงเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีอย่างเงี้ยกำลังจะก้าวขาไปหนึ่งข้าง แล้วก็ประตูก็เปิดออกหนูก็พี่คริสพี่คริสพี่คริสจะไป
ดีใจมากดีใจมากคือแบบดีใจ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอางี้ พี่ขอให้น้องไปบอก mentor ในสิ่งที่พี่พูดแล้วกันพาเด็กกลับห้อง
กลับมารอบนี้แหละ เราจะต้องสู้จริงๆแล้ว
ดีใจ คริสไม่รู้ทำไมนะคริสรู้อยู่แล้วว่าได้คืนก็เลยไม่ค่อยเสียใจเท่าไหร่คริสก็เลยถึงบอกน้ำหวานว่าคริสขอเลือกคนที่จะเป็นนักรบเพื่อทีมวันนี้
เราอ่ะไม่รู้หรอกว่าสุดท้าย final ใครจะได้เดิน อย่างน้อยมันก็ทำให้หนูได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งพี่พลอยหนีพี่ริต้า
ไม่ได้หนีเป็นแผนของพวกพี่เอง ไม่อยากฟังไม่อยากพูดอะไรทั้งนั้น รู้อยู่แล้วว่าจะพูดอะไรแต่พี่ขอบคุณเขาเองพอก็ต้องขอบคุณริต้าที่คืนเด็กเรามา thank you มากที่คืนเด็กให้ก็ขอบคุณจริงๆ แต่พลอยมองริต้าออกนะริต้าต้องดูดีเสมอในรายการกัลยาณมิตร
ตอนตัดก็ด่า ตอนไม่ตัดก็ด่าทำเป็นอย่างเดียวหรือเปล่า
ขอเป็นซิลิปแป๊บนึงนะคะ
สวยไหมล่ะจ๊ะคริสมัว